นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ้ยหมอลำสายทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำการย้ายเกวียนไปไว้ที่ หน้าบ้านอิฐดินประสานนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศแดดร้อนนะ FC แล้วก็ผมก็จะพรม น้ำบนหญ้า
ย้ายอีกแล้วครับพี่น้อง
ย้าย <laughs> ย้ายอีกแล้ว
เราจะมีคอนเทนต์ย้ายของตลอดนะช่วงนี้
นี่ ใช่ใช่
FC ก็จะชินชากับการย้ายนะ
แล้วก็เผื่อว่าป้าเอาศาลาอะไรมาวางไง
โอ้เอ้าจะย้ายศาลามาตรงนี้เหรอ
ไม่รู้เผื่อแกมีอันใหม่
โอ้เป็นอันใหม่
เผื่อแกมีอันใหม่
ว้าว
นะครับเผื่อแกมีอันใหม่
โอเคโอเค
เราก็จะได้ มาวางพอดีเลย
จ้ะจ้ะ
ล็อกจัดล็อกพอดี
เออโอ้โห
นี่นะฮะศาลา
ได้
เกวียนตรงนี้
อีหยังอีหยังเอออีหยังเออ
<laughs> นี่เสือมาหลายรอบแล้ว
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ๋อตั้งตรงนี้พอดี
วัว
หนองบัวแล้ว
โอ้โห ดู
นี่
ดูภาพ
เอ๊ะอยู่มุมนี้แล้วก็ถ่ายหันไปทางโน้นจะสวย
โอ้ภาพนี้สวยนะภาพนี้สวยนะ
สวยไหม
นะจะได้เห็นองค์ปู่ด้วย
เออ ไม่จะเอาคนลากเนี่ยแหละ ไม่ได้เอาองค์ปู่ได้เอาคนลากเนี่ยนะ
ไปทางนี้ดีกว่าพี่เสือ
ฮะ
ไปทางนี้ดีกว่าใกล้ดี
เราเอามุมนี้เราเอามุมนี้
โอ
โอ้ภาพ้นี้สวยภาพนี้สวย
สวยไหมครับ
เออ
แล้วไปตรงไหนต่อ
ไปแล้วนะ
เอาไปห้อยข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวให้น้องๆเล่นอยู่ข้างล่าง นี่ ย้ายอีกแล้ว
แผนกถือกล้องนะคะ FC
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเนาะสองคนมาได้อะ
มันเป็นเกวียนอยู่แล้ว
นะเพราะว่ามันลากสามารถลากไปได้นะคะ
คิดเลย
มันสามารถลากไปได้
มีหน้าน้องบัวถึงแค่สองตัวนะ
มันไม่ได้หนักเนาะ ไม่ได้หนักเลยนะพี่แอนนะ
แสดงว่าคนออกแบบเขาเก่งมากเลยเนาะ คนที่เขาออกแบบในการทำเกวียนขึ้นมาเนี่ยเขาต้องมีวิธีการมี ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
อย่าเดินเร็วนะอย่าเดินเร็วค่ะ
เข้าซอ
เข้าซองเข้าซอง
เอาเข้าซอยนี้เหรอ
ยนี้
โอ
เหมือนเป็น้ที่เดิมของมันเนี่ย
เอาเหรอ
เมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ที่เดิมเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ ไปนี้แหละ พอแล้วพี่เสือ เดี๋ยว
ต้องมีอะไรตั้งใช่ไหม
เอาอะไรมาตั้ง ขอบคุณนะครับ อ๋อนี่ อย่างนี้
เออ
อ๋อ
นี่
ย้ายมาถึงแล้วค่ะพี่น้อง เช้านี้ย้ายเกวียนฮะ
ฮะได้
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยว น้องเขาจะนอนเล่นข้างล่าง
เสือ ชื่อใดให้ลึด
เกียง
เกียงให้
เนี่ยแอนบอกว่าเกียงแล้วตอนนี้นะฮะเกียงแปลว่าเมื่อยนะเพราะถือนี่นะสามกล้อง
ซื้อสามกล้องเลย
โอเคขอบคุณนะครับ รั้วต้นโมก โอ้สวยงามมากเลย ตอนเช้าเมื่อวานถ่ายได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ลมแรงครับเมื่อวานนี้ลมแรงมากเลย ก็ถ่ายได้แวบๆนะอันนี้เป็นทางเข้านะ FC เป็นทางเข้า ก็ ผมว่าถ้ามีเป็นซุ้มเหมือนกับว่าเป็นเสาเนาะ เสาขึ้นมา1 2แบบโบราณโบราณหน่อย แล้วก็ เป็นหัวพญานาคขึ้นมาเนี่ยโอ้สวยงาม เนี่ยฮะ บริเวณทางเข้านะฮะอันนี้ก็จะเป็นรั้ว เป็นสัดส่วนนะ FC ตอนนี้ เป็นสัดส่วนละ เป็นสัดส่วนแล้วก็เมื่อเช้าก็มีเพื่อนๆ YouTube นะฮะมาทำการรดน้ำต้นไม้พวก ต้น โมกที่ปลูกใหม่นะฮะ เมื่อกี้นี่ผมเอาเกวียนออกแล้วนะ FC เอาเกวียนออกแล้ว ก็พยายามที่จะเคลียร์ ของให้ ดูสะอาดให้มากที่สุดนะฮะ เคลียร์ของให้สะอาดให้มากที่สุด ก็ นี่ฮะมองเข้าไปบริเวณด้านใน เดี๋ยววันนี้ผมจะบินโดรนนะฮะอีกสักแป๊บหนึ่ง ก็จะได้เห็นภาพในมุมสูง FC ก็จะได้มองภาพออกเป็นสัดส่วนฮะอันนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้า ทางเข้า ก็จะเป็นต้นโมกอยู่ซ้าย อยู่ขวานะฮะ ส่วนประตูนี่ก็มีละ มีปิด วันนี้มี FC มานะครับ มาตั้งแต่เช้าเลย นี่ FC มันกว้างนะ คือ เคยมีครั้งหนึ่งที่บินโดรนแล้วลำ บริเวณตรงนี้เนี่ย ก็คือสามารถที่จะ รองรับนางรำได้ประมาณ500คนนะฮะ เราเคยรำแล้วก็ยาวไปถึงข้างหลังคือตรงหน้าร้านค้าตรงนั้นเนี่ย FC บางคนอาจจะมองภาพไม่ออก เคยมีนางรำเข้าแถวกัน แล้วก็รำประมาณ500-600 คนเนี่ยคือสุดแค่ตรงนี้นะฮะ สุดแค่ตรงบริเวณนี้
ศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เอาข่าวขยาย มันคิดหน่อยมันความจำหน่อย
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู เอ๋ยหมอลำใสทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขโนละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ